การนำจักรยานคู่ใจนะครับมาตรวจสภาพความพร้อมเตรียมร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ส่งผลทำให้ร้านซ่อมรถจักรยานนะครับในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษนั้นก็เป็นไปด้วยความคึกคักนะครับเพราะว่าสามารถเพิ่มรายได้ครับ
ค่ะ
บรรยากาศในช่วงการจัดกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ทำให้ร้านซ่อมรถจักรยานและประกอบรถจักรยานที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเป็นไปอย่างคึกคักประชาชนในพื้นที่นะครับต่างนำรถจักรยานไปตรวจเช็คสภาพเพื่อเตรียมที่จะใช้ในกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 5 ธันวาคม 2558 ปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ในวันศุกร์ที่ 11 ธันวาคม 2558 โดยนายประหยัดจันเติมเจ้าของร้านได้กล่าวว่าช่วงนี้ที่ร้านจะคึกคักเป็นพิเศษต่อเนื่องมาจากกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่จนมาถึงปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad โดยยอดในการสั่งซื้อหรือยอดขายก็เพิ่มขึ้นด้วยในเดือนนี้ส่วนใหญ่ประชาชนจะนำรถจักรยานมาซ่อมกันเป็นจำนวนมากโดยนำรถเก่ามาซ่อมใหม่มีทั้งเปลี่ยนยางสายเกียร์ดูระบบเบรกซึ่งทางร้านก็จะให้คำแนะนำการใช้งานการฝึกซ้อมการเตรียมความพร้อมในการขับขี่ให้ระมัดระวังในการขับขี่ด้วย ขณะ